To you
To me ขอบคุณค่ะถ่ายรูปน้องหรือยัง
อ่ะวิดีโอ ไปกล้องมือถือไปจะได้อัพให้มัน เปิดไฟให้มัน
ถ่ายรูปถ่ายเอาเนี่ยวิดีโอเหรอ
เอาถ่ายรูปมันเขามีรูปนู้นอยู่
อ๋อเหรออยากให้ถ่ายพวกเราไง
มันอัดวิดีโอด้วยเหอะ
โถ
พูดเพราะๆหน่อยมันที่ไหน
ค่ะ คุณคุณผอ
อ๋อของคุณชาย
คุณชายคุณชาย
มึงทำ
เอาต้องขอถ่ายรูปก่อนเอา
ถ่ายทำไมอ่ะ
ก็อยากเดี๋ยวส่งเผื่อส่งให้
ยังไม่เห็นรอยแผลเลยสาม เห็นเลขสามยัง
น้องจะถ่ายออกไหมทำไมอ่ะ
สังสังสัง
เลขสามหัก
สัง
ก็เลยติดแผลไม่ให้
สังเกต
ใครนะ
เนี่ยแหละจะได้เป็นคนไม่มีบาดแผลไง
ใครนะ อุ้ยน้องน้องเสียใจอ่ะ เอาเป็น
อย่านะน้าประดิษฐ์น้าประดิษฐ์เลขสามมีตั้งนาน
เอ้ยมึง มึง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 อธิษฐานยัง
ยัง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 
อธิษฐานเลยอันนี้ อันนี้สมบูรณ์สมบัติมาก
สังเกตเลขสาม
ทำไมอ่ะเอามาปักเลข
เอาดูเลขสาม
เห็นพลาสเตอร์ไหมล่ะ
เออ
อ่ะแค่นั้นแหละอ่ะเป่าเป่าจบพิธี
อุ้ยอุ้ยล้ม
ไปเปิดไฟ
แรงเทียนลม
เปิดไฟ
ฟันปลอมน้องหลุดไปแล้ว อุ้ยอันนู้นไหนลูก